สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรมือใหม่นะคะ วันนี้เราก็พามาเที่ยวที่ตลาดนัดวันอังคารนะคะ ก็เป็นตลาดบ้านเล็กๆนะคะ เราก็ได้มา2อาทิตย์แล้วนะคะ ช่วงหนึ่งเราก็มาแต่เราก็หยุดมาแล้วนะคะ พอดีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชวนมา เราก็ลองมาขายดูอีกสักตั้งหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ บริเวณก็กว้างขวางนะคะสแลมเขาก็เอาออกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นโล่งๆแล้วนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นหนวดเล็กนะคะ ไม้ละ5บาทก็พอได้ขายนะคะ ลูกค้าเริ่มจะกินกันแล้วนะคะ บรรยากาศนะคะก็ฝนเพิ่งจะหยุดตกนะคะ ทีแรกคิดว่าจะได้ไม่ได้มาขายแล้วนะคะ หนวดอย่างนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆไม่เหนียวนะคะ วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็จะต้องดูกันไปนะคะ ตลาดก็ยังไม่มีแม่ค้านะคะ เรามากันอยู่ที่2ร้านนะคะวันนี้ เนี่ยค่ะ สถานที่น่ามาขายนะคะนี่ค่ะ อีกร้านหนึ่งนะคะ อยู่คนละจุดคนละมุมกันเลยค่ะ รถก็ไม่ค่อยจะวิ่งผ่านเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเป็นทางตัดเข้าหมู่บ้านนะคะ ไม่ได้ตัดไปอำเภอโดยตรงเลยนะคะ คอตัวนี้ก็หลงเหลือจากวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็น่าจะหมดนะคะ
พัดโควิดไหมค่ะ
ก็มีเด็กนักเรียนนะคะ แวะมาซื้อบ้างนะคะ แต่นัดหน้าก็ถ้ามีเพื่อนมาอีกหน่อยก็น่าจะเปิดตลาดได้นะคะ เนี่ยก็มากันอยู่2คนนะคะ เพื่อนคนไหนก็ว่ารอให้ตลาดโตก่อนจะโตได้ไงนะคะเนาะไม่มากันสักทีนะคะ นะคะ อันนี้ก็3เจ้านะคะ เนี่ยค่ะโล่งๆนี้เลยนะคะ แต่ก็อาศัยที่ติดริมทางนะคะ อาศัยรถวิ่งผ่าน นั่งก็ลุ้นคนจะมานะคะ จอดรถแต่ละทีไม่รู้จะเข้าร้านไหนนะคะ มีอยู่สองร้านนะคะ นี่ก็มาสองรอบแล้วนะคะ ซื้อหนวดปลาหมึกไม้ละ 10 บาทก็มีนะคะ แต่คราวหน้าก็อาจจะทำไม้ละ 5 บาทหมดนะคะ หรือไม่ก็ไม้ละ 10 นะคะ ต้องดูอีกรอบใหม่นะคะ เพราะว่าเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ เนี่ย ตรงนู้นก็เป็นร้านค้าสหกรณ์นะคะ แต่ก่อนเราขายอยู่จุดตรงนู้นนะคะ ทางเข้าฝั่งนู้นนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งนี้ลองดูนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นศาลาเราขายวันเสาร์นะคะ ปกติวันเสาร์ตรงนี้ก็จะเต็มไปหมดเลยนะคะ ถ้าตลาดใหญ่เหมือนวันเสาร์นี้เราน่าจะขายดีนะคะ สบายสบายนะคะ วันนี้ได้นั่งพักผ่อนนะคะ ไม่ได้เร่งรีบนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ไม้ละ 5 บาทของเราก็หมดแล้วนะคะ
อันนี้ก็แซ่บจริง
เหลือแต่ตัวกับไม้ละ 10 บาทนะคะ
ตำใหม่เด้ ตำใหม่กว่า
ถ้าไม่มาจริงๆแล้วตลาดก็จะเปิดไม่ได้นะคะ เราก็จะต้อง
เรียนได้อะไร
มาเปิดตลาดก่อนเพื่อนเลยนะคะ
น้ำหนักขึ้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ น้ำหนักขึ้นอยู่บ่
แม่นจ้ะ เอาจำมาได้อยู่
จำได้แล้วเนาะ อยู่ ม.ใดแล้ว
ม.4 จ้ะ
แต่พัดจ้าจ้านี่เพิ่นเนี่ยหุ่นดีเนี่ยเนาะ
ในช่วงวัยกินแซ่บ
บ่ เรียนอยู่ไสนี่ เรียนอยู่ไส
เรียนอยู่นี่จ้ะ
บ่ โอ้
เอาคือมีสองอัน
อ๋อ ยามใดวุ ถ้ามีคนมาหลายๆ หมู่ก็สิมาอยู่
ก็นี่กันนะ
น่า ได้ขายอีกแล้ว อันนี้ นี่ นี่ ตัวนั้นล่ะ เขายัง
เขียน
เขียนหยังกู เขาคนก็เขาไปแล้วนะ
มึงซื้อเบิดก่อนกู
อ้าว พ่อค้าว่านี่
อะไรน้องคนนี้มาที่เราเลย 120 บาท กูบอกคือกูก็บาท 50 50 เออ กูบ่เกี่ยวเด้อ มึงคนกู 200,000
200,000 ค่าหยัง
อ๋อ อีแป้ง ไม้เนี่ย 40 บาท
อันเยอะตะโตเด้กับไม้หนวดไม้ละ 10 เอาวะ
ไม้เท่าไหร่เนี่ย ม้วนไม้
ม้วนไม้ ไม้ละอันนี้ นี่แบบมันติแซ่บอยู่เด้ ย่างขึ้นกับพึ่งขึ้นนะนี่ น่ะ
เช้าเดียว
ราดน้ำจิ้มบ่เจ้าน่ะ ราดอยู่บ่ แยกๆ เนาะ
ให้เด็กน้อย
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะเพื่อนๆ สรุปวันนี้นะคะ เราก็ขายไม่ถึง 10 โลนะคะ แต่นัดหน้าเราก็จะมาเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเราไม่มาก็จะเปิดไม่ได้นะคะ ถ้าเรามาประจำเดี๋ยวเด็กๆ ก็จะรู้เองนะคะว่าเรามาขายนะคะ วันอังคารนะคะ ของที่เราขึ้นมาก็เหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็รอลุ้นนัดหน้านะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรานะคะ ไฟเราก็ใช้ไฟศาลาเลยนะคะ เราไม่ได้เปิดไฟนะคะ มีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรานะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ